อื้อหือ ขอสื่อสารกลิ่นผ่านไลฟ์นิดนึงก่อนนะคะ นี่มันคือกลิ่นรถที่แบบยังจอดอยู่บนโชว์รูมทุกคนแหม แปดร้อย กิโลเนี่ยยังไม่ทัน run-in เลยนะคะ ดีไซน์เนี่ยสวยหรูหราทุกมุมมองแบบไม่ต้องพูดถึง ภายในเนี่ยทั้งล้ำสมัยแล้วหรูหราขั้นสุดแบบไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าเป็นรถที่ราคาขึ้นต้นด้วยหลักล้านบาท สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ พบกับเหน่งเน่งถีดาหวังดำรงเวช ซี อี โอ ของ Benz Motor Mall และวันนี้ค่ะพบกับรถเข้าใหม่สด ๆ ร้อน ๆ ที่แบบร้อนมากเวอร์นะคะ เพราะเขาคือ A สองร้อย AMG ค่ะ ที่แตะถนนมาเพียงแค่ แปดร้อย กิโลเมตรเท่านั้น ฟังไม่ผิดนะคะทุกคน ไม่ใช่ แปดพัน นะคะ แต่เป็น แปดร้อย เท่านั้น เพราะฉะนั้นสภาพของน้องเนี่ยเรียกได้ว่ารถใหม่ชัดๆ ในขณะที่ถูกกว่ากันจากรถใหม่เนี่ยมีครึ่งล้านบาทนะทุกคน ครึ่งล้านทำอะไรได้บ้างพระเจ้าได้ Birkin ฟรีมาอีกใบหนึ่งอะยิ่งกว่าคุ้มนะคะสุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราเนี่ยมาเจาะลึกรีวิวกันเลยแบบไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะคะ หลังจากที่คันที่แล้วเนี่ยจองไปเร็วมากแบบหลักชั่วโมงนะไม่ถึงวันนะคะ เราก็หาคันที่เด็ดกว่ามาให้อีกแล้วนะคะ กับเลขไมล์แปดร้อย กิโลค่ะ A สองร้อย AMG รถซีดานนะคะ น้องใหม่ที่ add เข้ามาใน Product Line ของ Mercedes-Benz ค่ะ ที่ถึงแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะเป็นไซส์ compact แต่จะบอกเลยนะคะทุกคนว่าความหรูหราและออปชันเนี่ยไม่ได้ compact ตามนะคะ ความเงางามที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากความใหม่กริบเอี่ยมอ่องนะคะ ที่เป็นออร่าส่วนตัวของน้องเอง เพราะน้องเนี่ยวิ่งมาแค่ แปดร้อย กิโลเท่านั้นอย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นน้องใหม่กริบริบไม่มีริ้วรอยอะไรนะคะ ชุดแต่ง AMG Sport Package เนี่ยโหมีความหรูหรา แล้วก็ล้ำสมัยขั้นสุดนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของผู้ครอบครอง Mercedes-Benz ทุกๆ คนเลยนะคะ ที่ได้เป็น ได้ครอบครองสิ่งที่เรียกได้ว่าเหมือนงานศิลปะแบบนี้นะคะ หน้ากระจัง Diamond Grille นะคะ หรูหราด้วยเม็ดโครเมียมลายหกเหลี่ยมข้าวหลามตัดรวมถึงโลโก้ Mercedes-Benz แบบทึบนะคะ ที่แฝงไปด้วยตัว Distronic Sensor นะคะสำหรับการวัดระยะนะคะ ตัวรถกับรถด้านหน้านั่นเอง ไฟหน้าแสนโฉบเฉี่ยวเลยที่มองไปเนี่ยก็ทำให้เรานึกถึงตัวรุ่นพี่ใหญ่อย่าง ซี แอล เอส นั่นเองค่ะล้อแม็กนะคะลายนี้เลยนะคะฮิตมากนะคะ เมื่อวานนะก็รีวิวตัว คันไหนนะที่เป็น ล้อลายอารมณ์นี้เหมือนกันที่เป็นสองชั้น E สองสองศูนย์ ดี ใช่ตัว Facelift นะคะ อารมณ์แบบโลโก้ AMG คือใหญ่กระแทกหน้าเลย คือ ร้อย เมตรรู้เลยนะคะ ว่าเป็นลายของล้อแม็ก AMG นะคะ มีมิตินอกในหลายชั้น ดูซับซ้อนนะคะ เลิศมากค่ะ สีของน้องนะคะก็เป็นสีขาวนะคะทำให้body เนี่ยดูใหญ่ขึ้น ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายนี่ก็เรียวยาวนะคะ ดูเหลี่ยมมุม geometry เซ็กซี่สุดๆ ฝาท้ายด้านหลังใส่ของได้เยอะมาก พับเบาะได้อีกนะ เรียกได้ว่าไม่ต้องมี SUV อีกคันที่บ้าน พับเบาะใส่ของกันแบบจุกๆไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาเข้าด้านในกันนะคะทุกคน คือเข้าปุ๊บเนี่ย เปิดประตูออกมาปุ๊บนะคะทุกคน บอกเลยว่ากลิ่นน้องเนี่ยคือรถจอดอยู่บนโชว์รูมชัดๆเลย หอมหอมกริบกริบนะคะ ตัวพวงมาลัยของเรานะคะ AMG มี stitching สีแดงอยู่ข้างในค่ะ แล้วลายเบาะเนี่ยคือล้ำสมัยมาก เป็นแนวมินิมอลนะ คือเขาจะไม่ได้แบบ โอ้แบบโค้งมนเยอะแยะ เหมือนแบบรุ่นสไตล์แบบเอ่อ E-Class สองหนึ่งสาม นะคะ แต่ว่าเขาจะเน้นความน้อยแต่มากเลย less is more นะคะ เป็นขีดนะ เรียบๆ แต่ว่าใช้วัสดุไฮโซนะคะ อย่าง Dinamica Microfiber แล้วก็ใช้ stitching สีแดงมาประดับนะคะ ตัวหน้าจอ ก็จะเป็นหน้าจอ สอง จอนะคะ สิบ นิ้วกว่าๆทั้งคู่ ทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะคะ ความล้ำสมัยใดๆ คือครบ จะสามารถ touch ก็ได้ แตะ Touchpad ก็ได้นะคะ ซูมให้ดูก่อนนะ คือคือทุกทุกแบบตารางนิ้วคือใหม่กริบอะใหม่กริบเหมือนรถใหม่จริงๆนะคะ แล้วราคานี่คือบอกเลยว่าตั้งถูกเหมือนตั้งผิดอะ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาทนะมีแต่ทีมงานถามว่าตั้งผิดหรือเปล่าโอ้ยอาจจะหน้ามืดตั้งผิดจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นรีบมาจองน้องเลยก่อนที่จะถูกจองไปนะคะ ขนาดวิ่งหมื่นโลยังจองหลักชั่วโมงแล้ววิ่ง แปดร้อยโล จะจองไปในกี่นาทีนะคะ ข้างหลังค่ะ จะบอกว่าเขาเป็นน้องไซส์ compact นะคะ แต่ว่าไม่ compact นะทุกคนนั่งสบายนะคะ รูปทรงของเขาเป็นซีดานหลังคาจะสูงกว่าพวก ซี แอล เอ นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ legroom เป็นอย่างดีด้วย คราวนี้อ่ะเดี๋ยวจะมาพับเบาะให้ดูกัน พับเบาะมาได้ พับแบบ สี่สิบหกสิบ ได้นะคะ ใส่ของสัมภาระเคียงคู่กันกับการนั่งนะ สวยๆ แบบนี้นะคะ เนี่ยคือของเขาใหม่มากเลยนะคะ เลยต้องขอใส่กางเกงสีขาวมาให้นะวันนี้ เพราะว่าไม่อยากที่จะไปแบบกระทบกระเทือนอะไรเขาเลยอะเนี่ยทุกคน เนี่ยใส่ของไปด้วยนั่งไปด้วยนะคะ แบบ roof lining สีดำเท่มาก มีพื้นที่อย่างดีกว้างขวาง แล้วแบบได้รถเบนซ์เหมือนสภาพใหม่ป้ายแดงอะจดทะเบียนมือแรกได้ด้วยนะ จดทะเบียนเป็นชื่อเราได้ด้วยนะคะ หนึ่งจุดแปดห้า ล้านบาท กรี๊ดพับเบาะฝั่งนี้ให้ดูก่อน ก่อนที่จะกรี๊ดดังไปนานกว่านี้ ฟึบ เดี๋ยวขอถอดไอ้นี่น้องให้ก่อน อ่า ประมาณนี้ค่ะทุกคน เนี่ยสามารถที่จะเอาหัวหมอนออกนะคะ แล้วก็นี่พับแบบนี้แล้วก็ใส่ของไปได้ยาวๆเลยนะคะ work มาก ขั้นสุด เพราะฉะนั้นใครสนใจรับน้องกลับไปที่บ้านค่ะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ ที่ Open Chat ด้านล่าง หรือโทรมาหาเราที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า หก สี่ หนึ่ง นะคะ ทีมงานคอยบริการทุกท่านอยู่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของใหม่ล่วงหน้าด้วยนะคะ คันนี้ใครได้ไปนับว่า เจ๋งมากนะคะ ที่หาเพชรน้ำงามแบบนี้เจอในดีลที่ดีแบบราคา หนึ่งจุดแปดห้า ล้านนั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ และอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ